สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาด้วยแหมเรื่องที่ตื่นเต้นแล้วก็แหมไป ไปฟูมฟักกันมาแบบหนักหน่วงมากนะครับ เราอย่างที่บอกว่าเราเริ่ม วิจัยพัฒนาเกี่ยวกับผำเนี่ยหรือ Wolffia เนี่ยนะครับของไร่สายชลก็น่าจะประมาณปีสองปีคือในช่วงแรกอ่ะเราพอจะทราบนะจากรายงานเบื้องต้นแล้วก็ตารางสารอาหารต่างๆและรวมถึงการบริโภคจริงๆว่า Wolffia superfood เนี่ยหรือผำของเราเนี่ยที่กำลังตื่นตัวเต็มตลาดไปหมดเลย มันมีผลเกี่ยวกับการชะลอวัยนะครับเนี่ยเราพอจะเข้าใจนะครับแต่ยังไม่เคยพิสูจน์ทราบนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ของประเทศไทยและของโลกน่าจะของโลกด้วยนะครับที่มีการพิสูจน์ทราบว่าการทานผำเนี่ยในเชิงวิจัยและพัฒนานะครับระดับห้องแลบหรือระดับการวิเคราะห์เซลล์ มันเฉลยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับเมื่อวานผมได้เอกสารมาจากมทส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอยู่ในมือแล้วนี่อยู่ในมือแล้วนะครับนี่เตรียมสคริปต์มาพูดเหมือนแถลงข่าวใหญ่เลยนะ จริงๆเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยผมขอบันทึกเป็นคนพูดคนแรกแต่ผมมั่นใจเลยนะไม่เกินปีสองปีจะเป็นเรื่องที่เป็นระดับโลกนะครับวันนี้จะมาดูกันนะครับผมใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะครับเพื่อจะไม่รบกวนเวลาทุกท่านจะอธิบายให้ฟังว่าผลการวิจัยออกมานะครับมันเป็นอย่างไรและมันน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวให้น้องๆไปเล่าดูก่อนว่าผมไปทำอะไรมา คือโครงการนี้นะครับเราได้ทุนพัฒนาจากทางภาครัฐนะครับร่วมกับทางบริษัทไร่สายชลนะครับไปไปร่วมวิจัยพัฒนาตัวผำหรือ Wolffia นะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันมีกระแสตื่นตัว Wolffia กันเยอะแล้วก็มีแปลงทำงานงูนี้เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งขายสด ขายแห้งขายผงขายสำเร็จรูปอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างที่บอกครับเรา ไร่สายชลหรือยูสมายเราเน้นงานวิจัยแล้วเราเน้นถึงความเป็นจริงจริงๆนะครับเราเอาความจริงมาเล่าให้ฟังแล้วก็เอาเชิงข้อมูล เราได้มีการจำหน่ายนะครับหรือ pre-launch product เนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับผำเนี่ยที่ทำวิจัยเรื่องของมทสไปแล้วสี่รอบนะครับรอบหนึ่งประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งพัน กระปุกก็มีคนทานแล้วก็ถามตลอดว่าอุยทานแล้วดีมากทานแล้วเด็กมากทานแล้วทำไมมันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ จริงๆอ่ะยื่นทุนวิจัยไปตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็วิจัยพัฒนามามันใช้เวลาเนาะนี่ก็ใช้เวลาครึ่งปีในการวิจัยแล้วก็ได้ข้อมูลสรุปมาอ่ะผมไปสรุปสั้นๆให้ฟังก่อนข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับอ่าจะมีมีมี มันจะมีตารางนะครับผมผมวางไว้ไหนดีอ่ะผมวางไว้นี่ก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันนะครับมันจะมีตารางนะครับมันจะมีตารางที่เอ่อบ่งบอกผมถ้าคุณดูตารางไม่เข้าใจผมอ่านให้ฟังนะครับอย่างแรกเลยก็คือ ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่า สารอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำให้เราแก่ มันก็เกิดจากมลภาวะความเครียดผลิตจากภายในกินอาหารที่มันผิดปกติเข้าไปสูบบุหรี่กินเหล้าแล้วแต่เลย พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าจริงๆในร่างกายของเรานะครับมันมีโรงงานในการต่อต้านอยู่ นะครับแต่ส่วนมากแล้วมันไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ มันก็เลยทำให้เกิด ศัตรูเงียบเขาเขียนอย่างนี้นะครับคือแก่ก่อนวัยเหนื่อยง่ายผิวพังสมองล้าโซเสี่ยงโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ต่างๆเขาแล้วแล้วไอ้ผงผำเนี่ยมันไปค้นพบอะไรใช่ไหมครับแล้วมันไปทำอะไรมันบอกอย่างนี้ครับ มันคือสารที่ไปปลุก ไปปลุกร่างกายคืออย่างนี้บางคนบอก บางคนบอกว่ามันต่างกับแอสตาเซนทินหกมิลลิกรัมอย่างไรอันนั้นเป็นสุดยอดของโลกตอนนี้นะแต่เป็นสารที่เติมเข้าไป คือคือเหมือนเราเหมือนเราไปจ้างหน่วยรบสวัสดก็อ่านเนื้อแม้หน่วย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 หรือว่าหน่วยทหารพิเศษอ่ะคือจ้างมาแล้วพอ กินเข้าไปมันหมดมันก็หมดก็ต้องเติมตลอดแต่ตัวนี้ครับมันไปสร้างโรงงานฝึกทหารอยู่ในร่างกายเราโอเคไหมนึกภาพตามนะเขาบอกอย่างนี้ครับงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือมทสพบว่า Wolffia Nano Powder ต้องเป็น nano powder นะครับ mesh จะต้องเอ่อ mesh จะต้องเกินสี่ร้อยนะครับแล้วต้องเทคนิคการใช้เนี่ยต้องมีการอบผ่านเทคโนโลยีที่มัน ที่มันดีพอในการใช้มันถึงจะได้ฟังก์ชันแบบนี้ แต่ผมไม่ได้บอกว่ากินสดไม่ได้หรือไม่ได้บอกว่ากินไม่อื่นไม่ได้ได้อาจจะน้อยอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่มีงานวิจัยแต่อันเนี้ยมันมีงานวิจัยนะครับ โดยผงนะครับที่บดละเอียดระดับพิเศษจะช่วยกระตุ้นยีน กระตุ้นยีนนะฮะต้านอนุมูลอิสระนะครับได้แบบน่าทึ่งระดับเซลล์ผลที่วัดได้จริงนะครับเดี๋ยวให้น้องสไลด์สไลด์วนไปวนมาก็ได้นะครับ สารตัวแรกครับคือ เอส โอ ดี Super Rose Lo อะไรครับเนี่ย Roxide แหละครับ Superoxide Dismutase นะครับเป็นหน้าที่คือนักรบด่านแรกนี่ครับอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายนะครับกำจัดอนุมูลอิสระตัวร้ายสุดนะครับจะกระตุ้นฟังดีๆนะปกติต้องกินเข้าไปใช่ไหมอันนี้นะครับการทานผำจะช่วยกระตุ้นให้มันเพิ่มขึ้นในร่างกาย สองจุดหนึ่งห้า เท่าสูงสุดในโลกตอนนี้เลย เจ๋งนะโคตรเจ๋งเลยนะอันนี้อันแรกนะมันมีสามตัวเลยนะครับคุณ ผมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงแบบ มันกินแล้วเด็ก แต่แต่มันยังไม่มีงานวิจัยระดับเซลล์ระดับเซลล์นะฮะมันผมมีอยู่แผ่นหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู สองนะครับมันชื่อว่าแคแคตาเลสเหรอครับแคตาเลสเหรอครับ แปรสภาพของเสียจากเซลล์เป็นน้ำและออกซิเจนพูดง่ายๆคือระบายออก เฮ้ย โคตรเจ๋งผมไปอ่านอันนี้คือเจ๋งมาก คือพูดง่ายๆคือถ้าคุณมีเซลล์ที่มันเสียหรือของเสียในร่างกายตัวนี้นะครับมันจะไปปรับให้ออกมาเป็นออกซิเจนแล้วก็น้ำคือระบายออกไปทางปัสสาวะหรือเหงื่อ ยิ่งเหมือนเครื่องฟอกพิษในตัวทำงานเร็วขึ้นตัวนี้จะเพิ่ม สองจุดหนึ่งสาม เท่า ในร่างกาย ตัวที่สามครับ จี พี เอ็กซ์ จำศัพท์ไปนะฮะ จี พี เอ็กซ์ แต่ไม่ต้องจำกันได้นะไม่ได้สอบ จี พี เอ็กซ์ นะครับคือ กลูตาไทโอน เพอร์ออกซิเดส นะครับอันนี้ซ่อมแซมเซลล์ปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ด เท่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับคิดง่ายๆคือเรามีช่างฝีมือระดับเทพ คอยดูแลร่างกายตลอดเวลาหลังจากการทาน ตัว Wolffia ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเราทานอาหารเสริมที่เป็นการต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะมีวิตามินซีสังเคราะห์หรือแอสตาเซนทินมันจะมีค่านี้ครับที่น่าสนใจมันคือค่าตกค้างที่เรียกว่าการเป็นพิษต่อเซลล์ส่วนมากอะมันจะขึ้นกำกับเวลาเรากินยาไว้ไงกินยาตับพังเคยได้ยินไหม นะครับแต่เหลือเชื่อครับการกินตัวผำหรือ Wolffia เนี่ยไม่เป็นพิษต่อเซลล์แม้ในปริมาณสูงนะครับค่า ไอ ซี เท่ากับ เก้าจุดสี่ห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรหรือหรือมันมัน มันน้อยมากๆเลยนี่ คือคุณอาจจะไม่เข้าใจตัวเลขนะมันคือน้อยมากๆน้อยมากๆกินยังไงมันก็ไม่มีพิษนะครับ ทีนี้เขาถามต่อครับแล้วทำไมต้องละเอียดขนาด ยี่สิบห้า ไมโครเมตรคือสินค้าของยูสมายนะครับมันคือความละเอียดคือ ยี่สิบห้า ไมโครเมตรเล็กกว่าทั่วไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าขนาดของผงนะครับจะมีผลโดยตรงต่อการดูดซึมการแปรสภาพการกระจายตัวและความสามารถในการฟื้นฟูเซลล์ นะครับผงผักทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครเมตร เพราะฉะนั้นนะครับเล็กกว่า สี่ เท่าหรือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการดูดซึมจะไว ทีนี้มีคนถาม เราก็ต้องถามเพื่อเปรียบเทียบกับ King King of Antioxidant หรือ Astaxanthin หก มิลลิกรัมหรือวิตามินซีเขาบอกอย่างนี้ครับ astaxanthin เนี่ยเหมือนฮีโร่จากภายนอก คือ เราต้องไปเราต้องเติมเข้าไปเติมเข้าไปแต่การทาน Wolffia Nano เหมือนครูฝึกฮีโร่ภายในอ่าเราเราเรามีเรามีอะไรเรามีจุดศูนย์สร้างอเวนเจอร์อยู่ในร่างกายเลยนะครับ astaxanthin หรือวิตามินซีดีแน่นอนและต้องพึ่งทุกวันแต่ฤทธิ์หมดไปต้องเติมใหม่ แต่ในทางกลับกันครับถ้าคุณ ทานผำผง มันจะสามารถผลิตสร้างขึ้นได้ทุกวันแล้วเท่าทวีคูณคือเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆมันปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณก็ยิ่งเด็กลงเรื่อยๆทีนี้เขาบอกอย่างนี้ วิธีการทานเป็นผมนะผมทานคู่เลยผมผมเนี่ยผมมีแอสตาเซนทินผมกินวิตามินซีผมกินแล้วผมกินตัวผำผง แล้วโอ้โหมันมันจะต้องเป็นแบบซุปเปอร์เด็กอะเนื้อไหมนะครับทีนี้ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ งานวิจัยเนี้ย ได้มาเมื่อวานนะครับเอกสารนี่สี่สิบกว่าแผ่นนะครับรองรับทั้งหมด มูลค่างานวิจัยนี่ ไม่ธรรมดาผมบอกบอกราคาไม่ได้แต่ต้องบอกว่าราคาวิจัยนี้ไม่ธรรมดาเหตุผลคือผมต้องการพิสูจน์ให้ลูกค้าทุกคนทราบโดยมันมีงานวิจัยมันมี paper ว่าแบบไม่ใช่มโนมาบอกไอ้กินแล้วเด็กนะ อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้เขียนไว้เลยนะครับมทส รายงานผลทดสอบด้วยเซลล์นะครับ Report of Cell Base เลยนะ Report of Cell Base เลยนะนะครับ นะครับห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบพัฒนาด้านเซลล์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีโอ้โหพูดนี่ขนลุกชูชันอ่ะ งั้นนี่ตื่นเต้นมากเอาเป็นว่าผมพูดให้ทุกแบรนด์ก็ได้นะครับหรือผำที่เป็นผำสดคุณกินคุณกินเถอะผมว่ามันไม่ได้มากก็น้อยแต่ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ตามอย่างนี้เลย คุณกินผำนาโนซึ่งวันนี้ วันนี้เราเอามาเป็นเหมือนเดิมครับเราผสมลงไปในสูตรของโปรตีนชีวจิตซึ่งโปรตีนชีวจิตจะมี anti-aging ผสมอยู่แล้วเช่นอัลมอนด์และผักต่างๆอันนี้เราเราเติมเข้าไปโดยไม่เพิ่มมูลค่า คือ ราคาเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทผมเติมเข้าไปเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นโปรตีนชีวจิตก็เติมเข้าไปยี่สิบห้าเซิร์ฟ คือคือเติมหนึ่งเซิร์ฟทุกๆทุกๆหนึ่งกระปุกก็แปลว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยตักยี่สิบห้าช้อนผมเติมไปให้ยี่สิบห้าช้อน คือหนึ่ง serving ของผำอ่ะจะประมาณสามกรัมเนาะ ใส่เข้าไปเลย ไม่เพิ่มราคาถ้าเพิ่มราคาก็กระปุกละ สามพัน นี่ไม่เพิ่มราคาให้พิเศษนะครับเหมือนกันเลยครับบางคนบอกว่าอภิเบสแต่ว่าหนูชอบทานวุบหนูชอบทานผักล้วนเวกมอผักยี่สิบตัวตอนนี้เป็นยี่สิบบวกหนึ่ง ผมก็จะเติมเข้าไปอีกหนึ่ง serving หนึ่ง serving นะครับเข้าไปเลยเติมเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของน้ำหนักคือคือพวกง่ายคือเพิ่มผำเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักโดยที่ไม่เพิ่มราคานะครับแล้วเป็นผำ nano grade เป็นผำตัวนี้แหละเป็นผำตัวที่มีงานวิจัยนี่แหละนะครับ คุณก็สั่งซื้อได้เลยแล้วตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นคือซื้อสองกระปุกแถมฟรีหนึ่งกระปุกสินค้าตัวนี้จะมีจำหน่ายเพียงเพียงนะฟังดีๆนะฮะห้าร้อยกระปุกต่อชนิดแปลว่าสองตัวนี้จะมีรวมกัน หนึ่งพัน กระปุกหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าผำชุดนี้จะต้องรอผำที่ส่งมาจากมทสนะครับทีนี้คำถามคือว่า ทำไมมันต้องเป็นผำมทสคือจริงๆทุกที่ก็ได้แต่ผำมีปัญหาอย่างหนึ่งครับคือผำมันอยู่ในน้ำ ถ้ามันไม่สะอาดเนี่ยมันจะมีเชื้ออีโคไลโคลิฟอร์มและมีความสกปรกมันทำยาก คือมันทำให้สะอาดระดับระดับเนี่ยระดับอย่างเงี้ย ระดับยูสมายพูดอย่างเงี้ยกันนะมันยากมันยากมันไม่ได้ง่ายผมลองมาแล้วผมลองมาแล้วผมทิ้งไปหลายล็อตแล้ว มันต้องแบบนี้ มีแค่นี้ใครอยากได้รีบสั่งแต่วันนี้ซื้อสองแถมหนึ่งไม่พอฮะไม่พอไม่พอหรอกครับมาแถลงข่าวขนาดนี้แล้วนะครับพี่เบสจะ ให้ดูเป็นตัวนี้อันนี้ขอฝากงาน paper วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับ พี่เบสจะมีของแถมตัวใหม่ที่คุณเห็นอยู่แล้วโชว์อยู่นี่นี่ อ่ะน้องโมปรับไปเลยก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องปั่น เครื่องปั่นเรียกว่า juicing cup คือผมไปเห็นในห้างแล้วผมชอบคือชอบมากหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่นะคือ แพงเลยเนี่ยแพงเลย แต่เดี๋ยวแถมให้ฟรีทุกชุดโอเคไหมพิเศษ แต่อ่ามีอยู่มีเท่าไหร่วะมียี่สิบอันไหม มีแค่ยี่สิบอันนะคือยี่สิบชุดแรกได้ใครอยากได้พิมพ์บอกบอกบอกเอาเลยนะครับแล้วบอกว่าจะเอาอันไหนอันนี้มันจะเปิดได้ได้สามฟังก์ชันนะครับที่เบสจะทำให้ดูเลยแต่เดี๋ยวทำให้ดู คือเราเปิดฝาอันนี้มันจะมีเครื่องปั่นเห็นไหมเราเปิดฝาผมวางนี้นะครับเราใส่ผงผำซึ่งเป็น superfood อยู่แล้วอ่าเดี๋ยวผมผมขออันนี้วางข้างๆก่อนนะครับ อ่ะ ผมใส่ผงผำลงไปนะครับ ผมใส่ผงผำลงไป หนึ่งสกู๊ปตามที่เราบอกหนึ่งสกู๊ปอันนี้เป็นโปรตีนชีวจิตที่ผสมผำไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหมเอาช้อนเอาหล่นไปเลย จะบอกว่าเอาช้อนใส่ไปได้เลยไม่หกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะเสร็จปุ๊บนี่นะครับ อ่ะเสร็จ หนึ่งช้อน เราขออนุญาตวางนี้นะ แล้วเราก็เติมน้ำ นะครับเติมน้ำแต่วันนี้จะใส่กล้วยหอมคือผมอ่ะ ผมกำลังจะทำอย่างนี้เครื่องปั่นเนี่ยมันใส่พวกเบอร์รี่กล้วยหอมผลไม้แอปเปิลได้คุณทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวพี่เบสจะใส่กล้วยหอมลงไป ใส่กล้วยหอมลงไปอ่านะครับใส่ลงไปเลย นะครับขออนุญาตใส่ใบ อ่ะเด็ดก่อนเด็ดก่อนนะครับใส่ไปก่อนอ่ะนี่เสร็จปุ๊บพี่เบสจะใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งไปสักหน่อยนึงเพื่อให้มันเป็นสมูทตี้ นะครับน้ำแข็งต้องก้อนเล็กหน่อยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเครื่องปั่นแบบปั่นปั่นแบบปั่นสมูทตี้แบบ healthy ไม่ใช่เครื่องปั่นแบบเครื่องปั่นอันใหญ่นะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำอ่ะ เติมน้ำเข้าไป อ่า แบบนี้เลยเห็นไหมเห็นชัดไหมเติมน้ำอ่านะครับ ปั๊บ คุณปิดฝาปิดฝา นะครับอ่าปึ๊บ อ่าแล้วเราแล้วเราก็กดเปิดมัน อ่ะผมวางนี่ก่อนวางก่อน นี่นะครับกดเปิดมัน อ่า ตั้งทิ้งไว้เลย เห็นไหม คุณเห็นไหมมันคงจะดังอยู่ มันกำลังปั่น นะครับมันมีเวลามันมีสามโหมดคือแบบสี่สิบห้าหกสิบอะไรกันงูนี้ เห็นไหมตั้งไว้ โคตรดีอันนี้ผมไม่ได้มาขายเครื่องปั่นนะฮะไม่มีขายนะครับผมไปชอบคือผมชอบมากมันปั่นจนละเอียดอัตโนมัติอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเรามีแก้ว เรามีแก้ว มันเดี๋ยวมันดับเองมันมีเวลาถ้าเราเราเห็น เราถือได้นะเราถือได้นะเนี่ยมันมีเวลาอยู่หน้า เหลือสิบสองวิอ่ะสิบวิ อ่ะหมด โอเคเราเราไปขยับเลยไงมันเลยดับนะครับพอแล้วแล้วทีนี้คุณไม่ต้องเปิดรอบนี้ข้างบนมันมี นี่ข้างบนมีฝาเห็นไหมเปิดฝาข้างบนปุ๊บทำยังไงต่อเทสิครับรออะไร โอ้โห อ่า ได้แล้ว นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ล่วงล่วงล่วง อืมหอมคือพอใส่กล้วยไปหน่อยหอมคือผมมาชอบกินกล้วยหอมแล้วก็มีกล้วยหอมมีประโยชน์เยอะ ก็ได้เนี่ยได้ผักได้ถั่วได้กล้วยหอมนะครับแล้วก็ได้ผำด้วยหนึ่ง serving คือแก้วเนี้ย กินเข้าไปเนี่ยเด็กผมว่าเด็กสิบเท่าอ่ะเพราะว่ามันโอ้โหมันตะลุมบอล
คุณธนิยาว่าขอพิกัดเครื่องปั่นหน่อยค่ะ
เฮ้ย มันอร่อยมากคุณ สวัสดีครับคุณพนิดาครับ พิกัดเครื่องปั่นไม่มีต้องซื้อในโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับไม่มี <laughs> ไม่มีแปะลิงก์คือผมไปค้นพบมา ไปเหมามาจากห้าง โอ้โหมันอร่อยมาก ถ้าคุณเป็นคนชอบกินแบบ กล้วยหอมปั่นนะเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์วันหลังผมเอาแอปเปิลแอปเปิลมาปั่นมั้ง อืม น้องโมลองเลย มายืนได้ยืนอร่อยอร่อยอร่อยเลยแหละอร่อยเลยแหละอันนี้อันนี้ อืม คุณมันอร่อยมากแล้วมันเครื่องปั่นมัน work มากมัน work มาก คุณอ่ะผมจะบอกงี้ วันที่กลายเป็นจากงานแถลงงานวิจัยกลายเป็นงานขายเครื่องปั่นไปแล้วนะอ่ะคือผมมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลสุขภาพก็ ผมว่าเครื่องปั่นมันดีอะคือลูกค้าหลายคนบอกว่าเนี่ยเขาก็ปั่นสูตรอะผมก็ลองบ้าง ละเอียดมากหอมหอมหอมเหมือนกล้วยน้ำกล้วยเนาะอ่าแล้วก็ทีนี้อย่างที่บอกครับซื้อซื้อสองแถมหนึ่ง แถมอีกหนึ่งนี่อ่าเห็นไหม คือเนี่ยหมดเนี่ย หมดเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ย โอ้โหมันเกือบแปดพันมั้ง ราคาเพียงสามพัน
สามร้อยแปดสิบบาท
สามพันสามร้อยแปดสิบบาทได้หมดนี่เลยได้ทั้งชุดไปเลยมียี่สิบชุดนะจ๊ะ คือมีมียี่สิบชุดจริงๆนะฮะไม่คืออันนี้ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยพี่เบสพูดให้มันเหมือนมันเหลือเหมือนเหลือน้อยไม่ใช่คือผมได้มายี่สิบเครื่องคือจะไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนถึงบอกคุณปณิดาว่าผมไม่รู้ไปหาที่ไหนเอาเป็นว่านะครับชุดนี้ก็ได้หรือชุดนี้ก็ได้นี่บางคนบอกว่าพี่เบสหนูหนูไม่หนูไม่ได้ซื้อโปรตีนชีวิตหนูซื้อตัวเวกมอประจำก็ชุดนี้สามกระปุกอ่าอันนี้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 ถูกลงมาหน่อยหนึ่ง เหลือเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเก้าร้อย
อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเป็นผงผักรวม ยี่สิบบวกหนึ่ง คือ ยี่สิบบวก Wolffia แล้วแถมตัวปั่นอีกตัวหนึ่งคุณก็ไป อันนี้คุณปั่นคุณก็ไปใส่นมใส่ผักผง แล้วก็ปั่นใส่น้ำแข็งนิดหน่อยมันก็เป็นเลิศ เลิศจริงนะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ประมาณนี้แหละนะขอแถลงข่าวก่อนส่วนรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเดี๋ยวผมลงหน้าเพจไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ ทั่วโลกรู้ว่าของไทยมีดีนะครับแล้วก็ เรามีงานวิจัยแล้วอะเราเราเราอยากประชาสัมพันธ์ว่ามันเป็น มันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยกินไปแล้วเด็กนะอะไรอย่างเงี้ยคือนี่เอา เอางานวิจัยระดับเซลล์ของมทสมาคุยกันนะครับเต็มเลยนะครับเนี่ย เยอะมาก เยอะมากครับอ่านเองด้วยแล้วก็ใช้ เอ ไอ ช่วยด้วยนะครับเพราะว่าผม report ภาษาอังกฤษเยอะมาก คือกว่าเราจะเข้าใจมันก็คือตัวเนี้ย มันคือมันคือการไปปลุกเซลล์ให้มันฟื้นจากภายในอ่ะแล้วแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋ออีกอันหนึ่งที่ที่ผมไม่ได้ไม่ได้บอก มันทำมันทำงานทันทีในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ มันทำงานทันทีในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมผมมีอยู่เดี๋ยวก่อนผมดูอยู่เมื่อกี้อยู่ เอ่อ นี่ครับนี่ครับเขาบอกอย่างนี้ครับศูนย์วิจัยมทสนะครับผลวิจัยชี้ชัดเจนคือ เอส โอ ดี เพิ่ม สองจุดห้า เท่า เคตาเลสเพิ่ม สองจุดหนึ่งสาม เท่า จี พี เอ็กซ์ เพิ่ม หนึ่งจุดสี่เจ็ด เท่าและเพิ่มทั้งหมดนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังกิน แปลว่าเห็นผลไวปลอดภัยแน่นอนแล้วของเขาแรงจริงๆถ้าคุณมีวิตามินซีนะ คือนี้มันเขียนเลยว่ามันมีผลคือถ้าเกิดเราทานร่วมกับวิตามินซีหรือแอสตาเซนทิน มันคือเพิ่ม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 พลังเข้าไปอีกมิติเลยคือถ้าคุณมีวิตามินซีกับแอสตาเซนทินอยู่แล้ว ถ้าคุณถ้าคุณต้องการผลลัพธ์จริงๆอ่ะคุณก็สั่งนี้ไปกิน นะครับแล้วก็ ไม่มีแล้วนะครับวันนี้ก็จะจบประมาณนี้งานวิจัย นะครับก็เชิญชวน ล็อตนี้นะครับมีห้าร้อยกระปุกแต่ของแถม คุยกันตรงนี้ก่อนนะ ของแถมหมดแล้วหมดนะ งอแงกับผมไม่ได้นะคือผมไม่สามารถไปหามาให้ได้นะเพราะฉะนั้นนะครับยี่สิบชุดแรกคุณจะได้เครื่องปั่นไปด้วยนะครับแล้วคุณสามารถไปปั่นใส่ใส่ได้ทุกอย่างเลยคุณอยากจะใส่ถั่วเพิ่ม ถั่วถั่วไม่แน่ใจว่าได้ไหม ใส่พวกผลไม้เพิ่มอะครับนะครับมันจะปั่นสมูทตี้ได้นะครับแล้วก็ คือตัวนี้มันมีข้อดีคือคือถ้าเกิดมันเจอของที่มันแข็งมากเนี่ยใบมันจะหยุดเพราะว่ามันกันการพังนะครับก็จะปั่นไปแบบสมูทตี้ปั่นเหลวๆใส่เนื้อผลไม้ใส่เนื้อส้มใส่แอปเปิลใส่ อะไรว่าไงครับผม
มีโปรผงผักไหมคะ
มีนี่ไงผงผัก นี่ไงครับผงผัก ผงผักอ่านี่เลยนี่นี่นี่ที่หยิบอยู่นี่ซื้อสอง แถมหนึ่ง แล้วก็แถมเครื่องปั่นนี่ผงผักตัวนี้อเนกประสงค์เลยผงผักผงผักยี่สิบชนิดบวก Wolffia คืออันเนี้ยปกติปกติเอาง่ายๆเวกมอร์มันจะหนักร้อยกรัมผมเติม Wolffia ไปอีกยี่สิบกรัมฟรีๆเติมให้ฟรีๆเพราะว่าเราต้องการให้มันแบบออกฤทธิ์แบบเต็มที่ สุดยอดไปเลยใครต้องการเด็กด้วยนวัตกรรมที่มีข้อยืนยันแล้วจากมทสก็สั่งได้เลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะรีไลฟ์นะครับวันนี้ผมไลฟ์สด จนกว่าจะหมดสินค้าก็หมดนะครับ โอเคไหมก็หวังว่าคนที่รับประทานแล้วจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับคือนอกจากเด็กเนี่ย พวกนี้มันยังเสริมโอ้มันมันมันรอบด้านอ่ะ คือผม มันเหมือนแบบคือของแถมเนี่ยคือแบบเหมือน เหมือนคุณเหมือนคุณซื้อบ้านแถมเบนซ์คันหนึ่งอ่ะเอางี้เนี่ยอะไรอย่างงี้เนี่ยเหมือนคุณซื้อบ้านแถมเบนซ์หนึ่งคันอ่ะ ของแถมคือสุดยอดอ่ะผมไม่ได้หมายถึงเครื่องปั่นนะผมหมายถึงไอ้ Wolffia ที่แถมไปเนี่ยมันสุดยอดแล้วครับมันสุดยอดจริงๆนะครับแล้วอย่าลืมทานคู่กับวิตามินซีแอสตาซินแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีถ้ามีอยู่รีบสั่งซื้อไปเลยมันจะเห็นผลลัพธ์แบบ แบบเหมือนเหมือนไปฉีดหรือไปไปทำหลักแสนในคลินิกอะนะครับมีคำถามไหม
ไขมันอ๋อน่าจะเป็นของพี่หมอท็อปหรือเปล่า
ผลผักลดไขมันนั่นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับอันนั้นอีกยี่ห้อหนึ่งอ่าเป็นของซีเนียร์เวกจี้อันนั้นอันนั้นต้องไปติดต่อแบรนด์นะเป็น โรงงานผมเป็นคนทำให้นะครับเป็นเป็นหนึ่งในแบรนด์ลูกแบรนด์ลูกก็เหมือน เป็น partner ทำให้เขาทำนะเป็นเพื่อนกันนะครับอันนั้นต้องไปติดต่อเพจเขาคนละเพจนะครับแล้วก็ เบกกี้บาลานซ์ก็เป็นของพี่หมอท็อปอันนั้นแกจะทำเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลนะไม่เหมือนกันเราทำเกี่ยวกับอ่า anti-aging แล้วก็ healthy แล้วก็ภาพใหญ่ เราเราเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ อ่ะเป็นยานแม่แล้วกันง่ายๆเนาะนะครับเป็นเป็นเป็นอ่าผู้รังสรรค์นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ